สวัสดีครับนักเรียนในคลิปที่แล้วเรื่องทศนิยมกับหน่วยความยาวนักเรียนได้เรียนรู er ้อะไรกันบ้างครับใช่แล้วครับนักเรียนได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวกับการเปลี่ยนหน่วยความยาวใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องทศนิยมกับหน่วยน้ำหนักกันบ้างนะครับโดยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การบอกความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักโดยใช้ความรู้เรื่องทศนิยมครับนักเรียนครับจากภาพนักเรียนลองบอกครูสิครับว่าเครื่องช่างบอกน้ำหนักของเด็กคนนี้เป็นทศนิยมได้เท่าไรครับใช่แล้วครับได้22.4นะครับแล้ว22.4นี้ควรมีหน่วยเป็นอะไรครับดีมากเลยครับ คนมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับครูอยากทราบว่า22.4กิโลกรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมเราวลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ22.4กิโลกรัมหมายถึง22กิโลกรัมกับอีก0.4กิโลกรัมครับตอนนี้เราทราบแล้วครับว่าคำตอบในส่วนที่เป็นกิโลกรัมคือ22กิโลกรัมนั่นเองครับ เหลือเพียงหาว่า0.4กิโลกรัมคิดเป็นกี่กรัมก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่า1กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมใครทราบบ้างครับใช่แล้วครับ1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัมนะครับแล้วครูจะหาอย่างไรครับว่า0.4กิโลกรัมคิดเป็นกี่กรัมใช่แล้วครับ สามารถหาได้โดยนำ0.4ไปคูณกับ1000นั่นเองครับเนื่องจากเป็นการเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยนะครับ0.4คูณ1000ได้ผลคูณเป็นเท่าไหรครับใช่แล้วครับได้ผลคูณเป็น400นะครับดังนั้น0.4กิโลกร,รัมเท่ากับ400กร,รัมครับ แสดงว่า22.4กิโลกรัมคิดเป็น22กิโลกรัม400กรัมนั่นเองครับมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับบริษัทแห่งหนึ่งส่งออกสินค้ามีน้ำหนักเฉลี่ยปีละ3.75ตันครูอยากทราบว่า3.75ตันคิดเป็นกี่ตันกี่กิโลกรัมครับก่อนอื่นครูต้องทราบอะไรก่อนครับ ใช่แล้วครับครูต้องทราบว่า1ตันเท่ากับกี่กิโลกรัมใช่ไหมครับไหนใครทราบบ้างครับใช่แล้วครับ1ตันเท่ากับ1000กิโลกรัมแล้วคุณต้องทําอย่างไรต่อล้วครับครูก็ต้องพิจารณาว่า3.75ตันหมายถึง3ตันกับอีก0.75ตันครับ ครูต้องนำ0.75ตันมาคิดเป็นกิโลรกร,รัมใช่ไหมครับมีวิธีคิดอย่างไรครับใช่แล้วครับนำ0.75คูณกับ1,000นะครับเนื่องจากเป็นการเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยครับ0.75คูณ1,000หาผลคูณได้อย่างไรครับใช่แล้วครับ นักเรียนอาจหาผลคูณได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับหรือนักเรียนอาจได้ผลคูณมาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา3ตำแหน่งนั่นเองครับได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับใช่แล้วครับได้ผลคูณเป็น750.00หรือ750กิโลกรัมครับแสดงว่า3 เจตันคิดเป็น3ตัน750กิโลกรัมครับต่อไปถ้ักรูอยากทราบว่า3.75ตันคิดเป็นกี่กิโลกรัมนะครับจะมีวิธีคิดอย่างไรใช้แล้วครับใช้การคูณเช่นเดิมนะครับเพราะเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยครับนั่นคือนำ3า5 7 5คูณกับ1,000นะครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับเก่งมากครับได้ผลคูณเป็น3 7 5 0กิโลกร,รัมนะครับตัวอย่างต่อไปนะครับเนื้อไก่1กิโลกร,รมัม6กรกรมัมคิดเป็นกี่กิโลกร,รัมครับนักเรียนลองสังเกตสิครับว่าตัวอย่างนี้แตกต่างอย่างไรจากตัวอย่างก่อนหน้านี้ครับใช่แล้วครับตัวอย่างนี้ มีการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่นะครับลองบอกครูสิครับว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรครับใช่แล้วครับเราต้องเปลี่ยน600กรัมเป็นกิโลกรัมก่อนนะครับแล้วจึงนำไปรวมกับ1กิโลกรัมครับก่อนอื่นเราต้องทราบอะไรครับเช่นเดิมเลยนะครับเราต้องทราบก่อนว่า1กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมครับ ใช่แล้วครับเราทราบแล้วนะครับว่า1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัมดังนั้นเราสามารถหาคาตอบได้เลยนะครับ1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัมแสดงว่าทุกๆ1,000กรัมคิดเป็น1กิโลกรัมครับดังนั้น600กรัมคิดเป็นกิโลกรัมต้องนำไปหารด้วย1,000นะครับหรือนักเรียนอาจจะคิดว่าเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ จึงใช้วิธีการหารก็ได้นะครับได้ผลหารเป็นเท่าไรครับใช่แล้วครับได้ผลหารเป็น0.6กิโลกร,รัมนั่นเองครับดังนั้นเราจะได้ว่า1กิโลกรัม600กรัมคิดเป็น1บวก0.6เท่ากับ1.6กิโลกร,รัมครับข้อนี้จึงได้คำตอบเป็น 1.6กิโลกรัมครับตัวอย่างต่อไปนะครับสวนมะพร้าวแห่งหนึ่งเก็บมะพร้าวขายได้ปีละ2,850กิโลกรัมคิดเป็นกี่ตันนักเรียนครับ1ตันเท่ากับกี่กิโลกรัมครับใช่แล้วครับ1ตันเท่ากับ1,000กิโลกรัมนั่นเองแสดงว่าทุกๆ1,000กิโลกรัมคิดเป็น1ตันนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะหาว่า2,850กิโลกรัมคิดเป็นกี่ตันจะมีวิธีคิดอย่างไรครับใช่แล้วครับต้องนำ2,850มาหารด้วย1,000นะครับนักเรียนลองหาผลหารได้ตนเองก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยผลหารนะครับหาผลหารได้อย่างไรครับใช่แล้วครับนักเรียนอาจหาผลหารโดยวิธีตั้งหารนะครับ หรืออาจได้ผลหารมาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย3ตำแหน่งครับฉเฉลยนะครับได้ผลหารเป็น2.8 5 0ตันครับหรือ2.85ตันนั่นเองครับตัวอย่างต่อไปนักเรียนจะได้รู้จักกับหน่วยน้าหนักที่ใช้บอกน้าหนักของสิ่งของที่มีขนาดเล็กและมีน้าหนักน้อยนะครับ นั่นก็คือมิลลิกรัมครับตัวอย่างนี้มีอยู่ว่ายาแก้ปวด1เม็ดมีส่วนผสมของพาราเซตามอล500รมิลลิกรัมคิดเป็นกี่กรัมครับในหน่วยนี้นะครับนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยดังนั้นเราต้องทราบก่อนครับว่า1กรัมเท่ากับกี่มิลลิกรัมครับซึ่ง1กรัมเท่ากับ 1000มิลลิกรัมนั่นเองครับแล้วแบบนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรครับใช่แล้วครับนักเรียนจะเห็นว่าเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่นะครับดังนั้นเราหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการหารครับนั่นก็คือนำา500หารด้วย1 0 0่นครับได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับนักเรียนได้ผลหารเป็น0.500กรัมหรือ0.5กรัมนั่นเองครับต่อไปนักเรียนลองทำกิจกรรมในหนังสือเรียนหน้า108ด้วยตนเองดูนะครับโดยตอบคำถามข้อ1ถึงข้อ4ครับกดพักคลิปไว้ก่อนขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมและกดเล่นต่อเพื่อดูเฉลยครับเฉลยกิจกรรมนะครับข้อ1 แตงโม3.453กิโลกรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัมก่อนอื่นเราต้องคิด0.453กิโลกรัมเป็นกรัมก่อนนะครับซึ่งทำได้โดยนำไปคูณกับ1,000นะครับจะได้เป็น453กรัมดังนั้นข้อ1ได้คำตอบเป็น3กิโลกรัม453กรัมครับต่อไปข้อ2นะครับ ข้าวสาร2ตัน500กิโลกรัมคิดเป็นกี่ตันเราต้องคิด500กิโลกรัมเป็นตันก่อนนะครับแล้วจึงนำไปรวมกับ2ตันครับซึ่งทำได้โดยนำ500ไปหารด้วย1,000นะครับจะได้เป็น0.500หรือ0.5ตันครับเมื่อนำไปรวมกับ2ตันแล้วจะได้คำตอบเป็น 2.500ตันหรือ2.5ตันนั่นเองครับต่อไปข้อ3นะครับพริกไทย700กรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัมคิดจากกรัมเป็นกิโลกรัมได้โดยนำไปหารด้วย1,000นะครับดังนั้นข้อ3ในได้คำตอบเป็น0.700กิโลกรัมหรือ0.7กิโลกรัมครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อ4 ลำไยามพันกิโลกรัมคิดเป็นกี่ตันนักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับว่า1ตันเท่ากับ1000กิโลกรัมดังนั้นเราจะคิดจากกิโลกรัมเป็นตันทำได้โดยนำไปหารด้วย1000นะครับ3078หารด้วย1000ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับใช่แล้วครับได้เป็น 3. 078ตันนั่นเองครับเรามาทบทวนและสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันนะครับเริ่มจากทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักครับ1กรัมเท่ากับกี่มิลลิกรัมครับใช่แล้วครับเท่ากับ1 0 0 0มิลลิกรัมนะครับ1กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมครับเท่ากับ1000กรัมนะครับและสุดท้าย1ตันเท่ากับ กิโลกรัมครับใช้แล้วครับเท่ากับ1,000กิโลกรัมอีกเช่นกันนะครับต่อไปเราจะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันนะครับการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักจากหน่วยใหญ่ที่อยู่ในรูปทศนิยมเป็นหน่วยย่อยอาจทำได้โดยใช้การคูณครับและการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่อาจทำได้โดยใช้การหารนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ